75ครับแต้มที่75ครับมาสเตอร์ครับ หลังจากถ่ายขนครับ ยังไม่เต็มดีครับ แข้งใหญ่มากครับนกป่าตัวนี้ แข้งสวยมากครับแข้งใหญ่ ไม่รู้ว่ากี่กุกครับ สวยด้วยครับ ปลายปีก ตามชมเลยครับมาเตอร์ครับ มาไวเคมไวครับแต้มนี้ครับ